สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู วิธีการดูเพจแนะนำได้หรือแนะนำไม่ได้นะครับ ให้เรามาที่ช่อง Facebook ของเรานะครับ เพจนะครับเพจ แตะเข้าไป ที่แดชบอร์ดมืออาชีพนะครับ ช่องตรงกลางนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย ให้เลื่อนลงมานะครับ จะเจอคำว่าการแนะนำโปรไฟล์ คลิกเข้าไปครับ ก็จะเจอนะครับ เนี่ยการแนะนำเพจแนะนำได้ ก็คือเราไม่ได้ละเมิดกฎของทางเพจเขานะครับ เนื้อหาเหมาะต่อการแนะนำแล้วก็เพจไม่มีการละเมิดนะครับ ก็สำหรับใครที่ปรากฏแบบนี้นะครับ ก็สบายใจได้ครับว่าเรานั้นมาถูกทางแล้ว ให้ทำเพจต่อไปให้ลงคลิปต่อไป ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีรายได้นะครับ สร้างรายได้ได้แน่นอน แล้วลองมาแตะดูตรงช่องสุดท้ายนะครับ การสร้างรายได้ นี่นะครับ เขาก็จะบอกว่าไม่มีการละเมิดการสร้างรายได้ แตะเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นการติดเหลืองที่ค้างเก่าไว้นะครับผม ซึ่งปัจจุบันเนื้อหาไม่มีการละเมิดแล้วนะครับ ก็คือไม่มีเพลงลิขสิทธิ์แล้ว เคลียร์คลิปที่ติดลิขสิทธิ์ออกหมดแล้วนะครับ หรือถ้าใครต้องการที่ยังไม่มั่นใจนะครับ ก็ส่งคำขอให้เพจนั้นตรวจสอบได้นะครับ ตรงช่องสีน้ำเงิน โอเคครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ